สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับผม สำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า แอดมินให้อยู่ที่ เก้า เด่น เก้า วิ่งรูด ห้า กับ แปด นะครับผมสำหรับเลขที่ออกนะครับผม ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ เจ็ด ห้า สำหรับ ศูนย์ เก้า นะครับผมเป็นล่างชุด หก ตัวนะครับผม แล้วก็ สี่ศูนย์ เป็นล่างชุด หก ตัว ชุด สี่ ตัวนะครับผม แล้วก็ ศูนย์ เจ็ด ห้า เป็นชุด สาม ตัวบน แอดมินเจาะข้ามนะครับผม เจาะไม่ถึงนะครับผม ห้าเจ็ดเจ็ดห้า นะครับผมมาเฉพาะตัวเด่นนะครับผม สายวิ่งสายรูดนะครับผม แล้วก็ เก้า ก็ไปต่อเลยนะครับผม สำหรับวันที่ สามสิบเอ็ด ชอบก็ค่อยตามนะครับผม แนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับผมจะมี ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สี่ หก แอดมินจะอยู่ที่ ศูนย์ วิ่งรูด สี่ แล้วก็ ห้าสำหรับ ศูนย์ นะครับผม ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ หก และก็ ศูนย์ เจ็ด สำหรับ สี่ นะครับผมมี สี่ หนึ่ง สี่สาม สี่หก แล้วก็สี่เจ็ด สำหรับห้านะครับผม ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม และก็ห้าสี่ สำหรับตัวกันนะครับจะเป็นศูนย์หนึ่ง สี่สอง และก็ห้าหก สำหรับสายเบิ้ลนะผมศูนย์ศูนย์ สี่สี่ และก็ห้าห้า สำหรับสามตัวนะครับผมเป็นหนึ่งสองหกนะครับผม หกสองหนึ่ง ชุดวินในตารางนะครับผม หนึ่งศูนย์สอง แปดสี่เจ็ด ห้าสี่หนึ่ง แปดห้าสาม แล้วก็ศูนย์สี่ห้านะครับผม สำหรับตัวเด่นนะครับผมมีศูนย์สองนะครับผม ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สำหรับสี่มีสี่หนึ่ง สี่หก สี่เจ็ดนะครับผม ห้ามีห้าสี่ ห้าสอง แล้วก็ห้าหนึ่ง ชุดกันนะครับผม ศูนย์หนึ่ง สี่สอง ห้าหก ชอบก็ค่อยตามนะครับผม เบิ้ล ศูนย์ศูนย์ สี่สี่ สามตัวนะครับผม ชุดวิน หกสองหนึ่ง แปดสี่เจ็ด ห้าสี่หนึ่ง และก็สี่ศูนย์ห้านะครับผม เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เอฟ ซี พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ